มาแล้วครับขบวน 967 นะฮะ วันนี้ก็วิ่งเป็นวันที่ 2 นะฮะ ก็เป็นน้าตอมคันเดิมอีกแล้วนะ 4150 นะฮะโอ้ใช้งานโหดมากนะ <laughs> เมื่อวานวิ่งไปถึงอุดรก็น่าจะไม่ได้ดับเครื่องนะฮะแล้วก็วิ่งกลับกรุงเทพนะฮะ พอไปถึงกรุงเทพช่วงเย็นๆนะฮะ ก็ไม่รู้ดับเครื่องหรือเปล่านะก็น่าจะดับบ้างนะฮะ ออกประมาณ 3 ทุ่ม 45 นะฮะแล้วก็วิ่งกลับมาวันนี้อีกนะฮะ ก็สงสัยติดใจหนองคายนะเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ประจำอยู่หนองคายเลยนะ4150นะ ไปแล้วครับขบวน 967 นะฮะ ก็มีวิ่งอีกวันหนึ่งวันที่ 4 นะฮะ วันที่ 4 ออกกรุงเทพประมาณ 5:15 นะฮะมาถึงแถวบ้านไผ่ก็ 6 โมงเย็นพอดีมืดๆนะฮะ <laughs> ขบวน 935 นะฮะวันที่ 4 นะฮะ